พอเสร็จสับแล้วเนาะเสร็จสับแล้วคราวนี้คนไปอยู่ที่หัวกระไดกำขันเสร็จไปแล้วแล้วคราวนี้อาจารย์ก็เริ่มแล้วคราวนี้ ตั้งนะโมก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สเกกเมจันโนเปสิลิสิกาลตาเตจันตาลิเกวิมาเนติเปลาเตจักเมตาลุวนาคาหาเนเคหะวัตุไมเคเตปมัฏฐาตโยจตุโลกปาลาลาจาโยมะลาจาอินโทเวสุวรรณลาจาอาริยาเมตโยโพธิสัตตาวกาตโยอาริยาสาวกาจะปุถุจานาการลญาณจะสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปะสนาธัมเมปะสนาสังเคปะสนาพุทเทสขาลวาธัมเมสขาลวาสังเคสขาลวาอิโตธานาโตญาวะปะลัมปะลาอิมัสสมิงสุจักกาวะเลสุเทวตายังมุนิวละวาจนังสาทาวโนสุละนันตุธัมมสวนากาโลอัญญภะตันตาธัมมสวนากาโลอายัมภะตันตาธัมมสวนากาโลอายัมภะตันตา นี่ก็หันไปหาที่ขันกำหนึ่งขอครูบาอาจารย์ อันจะในวันนี้ก็เป็นวันดี สาลีสุภาวมังกาลาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย วันเมงก็หมดใสวันไตก็หมดปอดเป็นวันยอดปัญญา วัน มานี่นานาเลย ก็จะเกลียกลง เอาสามสิบสองวันแห่งเจ้า เออมาอยู่ในเนื้อในตัวแห่งเจ้าว่าขวัญลูกขวัญเต้าจูงมามา ว่ามามามา ว่ามามา เออมาอยู่เรือนมงคล อันหลวงใหญ่กว้างปอแรงจ้างปังไปเออมาอยู่สุขสบายกุมเต่าอายุเจ้ายืนร้อยสาวขวบเขาวาสา สัมปันติโลกามีบ่ไหลมีพามพร้อมจูอันจูอันพี่น้องเจ้าหากป่ามาแต่งไว้คือเป็นสหมาถมทองมีบ่ทุกบ่ยากเมืองคอน มีต่างดอกเก้าจีโสนอัญญาสากุลามายาเก็บเอามาไว้ เจิญว่าสามสิบสองขวนเจ้าหน้าไทย แม่ว่ามามามา ว่ามามามา ว่ามามา ว่ามามา เฮอมาจมจาลดดอกไม้ และดวงบุปผาคือว่าเอียงไม้นาและไม้โต้งมีตังดองตาโก้งและกำแลงหอมนางแก่จ้างประใจเฟื่องดูลายเยื่องลายอ่านกินกู้จวนจานสุตะนังและน้ำส้มปล่อยหอมลดม้อยลืมคิง มีตั้งดอกอินทานินหอมอ่อนลดบ่บอนหอมนวลมีตั้งดอกคำเส้นส่วนและดอกคำเกี่ยวเก่ามีตั้งดอกเกตเก่า และพญาอินเตียนไตเตียนจีนหอมอ่อนลดบ่ผ่อนสักอันมีตั้งดอกมะลิวันและดอกซ้อนหอดอกขยอมบ้านเบ่งซอยลดอ่อนอ้อยเอาใจ มีตั้งเกี่ยงพระใหญ่และเกี่ยงพระโลดหอมมา มีตังมะลีลาหอมหืนปุ่นดีจื้นเจยมามีตังดอกสมันงาซาแรงหอมรสแก้วแกนบามา มีตังคุ้มและเคียเขาตำออกปินเตาอัญญาสากุลามายาเก็บเอามาไว้เจิญว่าสามสิบสองขวัญเจ้าหน้าไทย ข้าเรียกร้องแล้วเล่าขวัญเจ้าจูงมามา ว่ามามา อาโหวตะเมโยขันติพุทธังอาหุมายังภะกวาขวัญเจ้าเฮย จะไปเลื่อนเล่นอยู่กังหาวดาวหมอกอยู่คนเดียว ว่าเจ้าจักหิวหอดโดยพายาที่โลกาควรเจ้าจะได้เอาแผ่นพระสุธามาห่มตังเสื้อผ้าควรเจ้าลาจะได้เอาหลากไม้ มานูนตังหมอนควรสลีองอ่อนอย่าไปเอาอากาศเดือนดาวมาต่างไม้ใต้ขวนแก้วแก่นท้ายอย่าไปร้องไห้อยู่บ่อย อยู่บ่อย อยู่บ่อยบ่อยควรตินลอยก็มาอยู่กับตัว ง ขวัญหัวก็มาอยู่หัวเป็นท่านมขวัญผมก็มาอยู่ผมงามตาติวขวัญกิ้วก็มาอยู่กิ้วงามกลม ขวัญนมก็มาอยู่นมงามแง่ขวัญแลก็มาอยู่แลเป็นแถวขวัญแอวก็มาอยู่แอวเป็นทาง ขวัญขาก็มาอยู่ขาขวัญแข้งก็มาอยู่แข้งตังกูอย่าได้โยกอย่างย้ายไปมาขวัญเจ้าเหยอย่าไปเลื่อนเล่นอยู่เมืองม่านหรือเมืองเมนเมืองละโวหงสาตกาศิลาห้องไตพระเตตองโหนแห่งห้องกุลาคือว่าแก้วปนาลานจ้างก็ยังบ่เป็นที่สร้างสมปานคือว่าเป็นมิตรจารกุมมืดมันบ่ใจเชื่อสืบศาสนาพระตาลานา ตาลาเมืองกอกเมืองไก่เจ้าอย่าได้ไปอยู่ฮือเอากันมาเป็นหมู่เป็นกู้มาม่วนจูงมาสนุกสงวนกับด้วยหมู่ญาติกา กูอันลาปานตื่นสุขจมจืนแต่ดีลิงจุงหูสุขกุมเต้าต่อเต้ายาวะจีวางก่อนเตือนเนิงบาดนี้นานาเลย ข้าจากเรียกร้องเอาสามสิบสองขวัญจาง เธอมาอยู่ในเนื้อในตัวแห่งเจ้าว่าขวัญลูกขวัญเต้าจูงมามา ว่ามามา มาสาเวยจูงมาจมเจยทุกสิ่งของกินยิ่งลำดีเข้าสุกมีข้าวอ่อนจะจอนหนึ่งสุกอ่อนกินลำของกินจำนำแต่งไว้ปีดแบ่งได้ใส่ไว้เป็นกำของกินลำมีมากเจ้าจุงมาปากนั่งทาดากินอันนี้เป็นของกินเจียงจีนจุเยี่ยงอันนี้ เป็นของเครื่องมงคลมากินแล้วฮือมาอยู่กับตนแห่งเจ้าบ่ฮือไปไหนสักเตื้อบ่ฮือเจ้าเบียสั่งสักอันฮือมากินจิ้นหมูตัวใหญ่พอประมาณฮือมากินจิ้นหัวหมูหัวใหญ่พอประมาณที่เขาได้ตกแต่งไว้เหนือขันเจิญสามสิบสองขวัญแห่งเจ้า ฮือมาอยู่ในเนื้อในตัวแห่งเจ้าว่าขวัญลูกขวัญเต้าจูงมามา ว่ามามาฮือมากินตั้งกัตลีกล้วยอ้อยหวานจืนจ้อยเอาใจเครื่องขัวในครบกู้มีตังเข้าเล่าหมูสุราหอมกินกันทาดูอาจแกงอมลาบเต็มขันจิ้นหมูมันปิ้งครัวก็มาหอมรสดูว่าเลือน ไฟ แต่งตำไปตามเกียรติของวิเศษเปิงเปล่าสุราข่าวขวดใหญ่มีตังน้ำใสบ่ขุนบ่ร้อนอุ่นน่ากินดี มีตังปุรีและเมียงหมากบ่หูตุกยากกันเวทนามีตังเว้นวีขาพร้อมพร้อมมีตังแปงง้อมขวดใหญ่เขาได้ตกแต่งไว้เหนือคันเจิญว่าสามสิบสองขวนแห่งเจ้าข้าเรียกร้องแล้วเล่าว่าขวนเจ้าจูงมามา ว่ามามามา ว่ามา ว่ามามาก่อนแน่เด้อ นี่เป็นขั้นตอนเนาะนี่เรียกขวัญมาหมดแล้วยังไม่ได้มัดมือเตี่ยกำมัดมือก็ไปอย่างหนึ่งเนาะนี่สมมติผ่านไปเนาะมัดมือ อาจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีอุตมาโจกมากเนืองน้องเงินคำกองก็ดูไก่เจ้าผูกมือเบียงซ้ายเบือควันเจ้าหนีไปไหน อันนี้สมมติเป็นลองไปก่อน อันนี้จบจะอีละ